สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ กับโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ก่อนที่จะได้รับเงินเยียวยารอบแรกนะครับ สามพัน บาท ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ และล่าสุดนะครับ ธนาคารกรุงไทยได้ออกมาแจ้งด่วนนะครับ ต้องทำสองขั้นตอนนะครับ ก่อนที่จะใช้สิทธิ์ ไม่อย่างนั้นอาจจะพลาดรับเงินเยียวยาได้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ กรุงไทยแนะขั้นตอนเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ ทั้งดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเพื่อเปิดใช้งาน G-Wallet ยืนยันตัวตน พร้อมให้ความยินยอมใช้ข้อมูลส่วนบุคคล พิสูจน์ตัวตนเพื่อเข้าร่วมโครงการนะครับ ธนาคารกรุงไทยแจ้งว่านะครับ จากการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งระยะที่สามนะครับจำนวน สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากนะครับ ซึ่งจะเริ่มเปิดใช้สิทธิ์วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นี้เป็นวันแรกนะครับ ดังนั้นเพื่อความสะดวกในการใช้สิทธิ์ แนะนำผู้ได้รับสิทธิ์เตรียมความพร้อมก่อนใช้สิทธิ์ดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด ก็คือเวอร์ชั่น สิบเอ็ดจุดสี่จุดศูนย์ ก่อนนะครับ รองรับการใช้งานโครงการคนละครึ่งเฟสสาม และทำการเปิดใช้งาน G-Wallet เพื่อเตรียมรับสิทธิ์นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ต้องยืนยันตัวตน พร้อมให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อใช้ในการพิสูจน์ตัวตน ป้องกันการทุจริต โดยแอบอ้างหรือสวมสิทธิ์เป็นตัวท่านนะครับ ทั้งนี้นะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์รายใหม่ จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนทุกคนนะครับ ส่วนผู้ได้รับสิทธิ์รายเดิมบางคนอาจจะต้องยืนยันตัวตนเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ โดยเมื่อกดเข้า G-Wallet ระบบจะขึ้นข้อความว่า กรุณายืนยันตัวตนเพิ่มเติมเพื่อใช้สิทธิ์ในโครงการ เนื่องจากการยืนยันตัวตนของคุณยังไม่สมบูรณ์นะครับ ดังนั้นนะครับ ให้ยืนยันตัวตนโดยการสแกนใบหน้าผ่านแอปเป๋าตังหรือแอปกรุงไทยเน็กนะครับ หรือนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะครับ หรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ส่วนสำหรับท่านใดนะครับ เมื่อกดเข้าไปในแอปเป๋าตังกดเข้า G-Wallet แล้วนะครับ ถ้าขึ้นข้อความว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้า ห้าหกสี่ นั่นก็หมายความว่าท่านได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ พร้อมรับเงินเยียวยา สามพัน บาทงวดแรก และก็สามารถใช้สิทธิ์ทันทีได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ ที่ต้องทำสองขั้นตอนก่อนนะครับ เพื่อรับเงินเยียวยา สามพัน บาท ที่นำมาแชร์ให้ได้รับทราบกันนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ลงทะเบียนผ่านได้ใช้เงินกันทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารโครงการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ